สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการ แช่น้ำเต่าซูคาต้านะคะ ว่าเราทำไมถึงต้องแช่น้ำเต่าซูคาต้านะคะ ถึงเต่าซูคาต้าจะเป็นเต่าทะเลทรายนะคะ แต่ว่าน้ำก็จำเป็นสำหรับเขานะคะ โดยเฉพาะเต่าตัวเล็กๆไซส์นี้นะคะ สามนิ้ว สี่นิ้ว อ่า คือทุกๆเช้านะคะ พี่ก็จะเอาเขาออกมาอาบแดด ทุกๆสองชั่วโมงนะคะ พร้อมกับให้เขาแช่น้ำนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ในช่วงที่เขาแช่น้ำเนี่ย เขาก็จะมีการขับถ่ายของเสียประเภท อ่า อึ เห็นไหมคะ เขาก็จะอึออกมา หรือแม้แต่กระทั่งการดูดซึมน้ำ เขาก็สามารถดูดซึมน้ำได้ทางก้นของเขาตรงนี้นะคะ และที่ดีไปกว่านั้นก็คือเขามีการขับยูริกสีขาวๆที่อยู่ในร่างกายออกมาด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ถ้าขับออกมาบ่อยๆแบบนี้ มันก็จะทำไม่ให้เกิดนิ่วในตัวเขานะคะ ซึ่งมันดีมากๆ ดังนั้นนะคะ น้องๆที่เลี้ยงเต่าซูคาต้าทุกคนนะคะ ควรจะจับเจ้าซูคาต้าน้อยของน้องๆนะคะ มาแช่น้ำนะคะ ให้ได้เกือบทุกวันก็ยังดีนะคะ ซึ่งมันจะดีต่อร่างกายเขาค่ะ เขาจะได้ขับของเสียแล้วก็ขับยูริกออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญถ้าเป็น อากาศปกติเนี่ยสามารถใช้น้ำอุณหภูมิห้องได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวต้มน้ำอุ่นแช่เขาดีกว่านะคะ มันจะดีกับร่างกายของเขามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ